พรีวิว คู่ลิเวอร์พูลนะ ก็จะเป็นบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ประจำสัปดาห์ เตะวันอาทิตย์เหมือนกัน แต่ว่าห้าทุ่มครึ่ง
หงแดงกับไก่เดือยทอง
เตะที่ Tottenham Hotspur Stadium บ้านสเปอร์นั่นเอง
อ่า
โห สเปอร์ก็ ฟอร์มก็
หลุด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 
หลุดเอ้ย แต่นัดล่าสุดอ่ะ เขาเจอบอร์นมัธอ่ะ เขาโดนนำ
อ่า
สองศูนย์ แล้วเขากลับมาได้ สามสอง นะ
อ่า
อย่างแชมเปี้ยนส์ลีกอ่ะ ก็พลิกกลับมา ชนะ
อ่าอ่าอ่าใช่ที่เขายิงนาทีทดเจ็บ
เออเขาเขายิงนาทีบาปตลอดเลยนะช่วงเนี้ย ก็ลิเวอร์พูลฟอร์มก็ย่ำแย่นะ
อ่า
ในลีกอ่ะ
ความพร้อมก่อนแต่ละทีมเจ้าบ้านก่อน
อืม เจ้าบ้านก่อน ก็ล่าสุดซอนเฮงมินเพิ่งเจ็บ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็น่าจะลดความวูบวาบลงไป
แต่เขาก็ยังมีลูคัสมูราที่
ลูคัสมูล่ามี
เลิศเลิศอยู่เลิศเลิศ
ตัวจี๊ดอ่ะแล้วก็
อ่า
ศูนย์หน้าเขามีอยู่แล้วเคนหมวยอ่ะ
ควยเหม็นอ่ะอืม
อืม สเปอร์ความพร้อมผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นฮูโกยอริสอยู่ แล้วก็
อ่า
เซนเตอร์อาจจะเป็นพวกเอริกไดเออร์เบนเดวิสแดนกลางก็น่าจะหูกำลังทำผลงานได้ดีและยิงประตูได้ด้วยนะปีแอร์เอมิลฮอยแบกแล้วก็เบนทานกู
ไดเออร์ เจ้าเดิม อ่า อ่า อ่า
แล้วก็แนวรุกอย่างอีวานเปเรซิตก็ยังอยู่
จะเป็นหน้าเดิมๆเปริสิตเล่นวิงแบ็ก
อ่า
แล้วก็เอามูล่ามาแทนซอนแล้วก็เล่นรูปแบบคล้ายๆเดิมอ่ะ
ใช่ อืม
คล้ายๆเดิมเอาเคนเนี่ย ยืนต่ำหน่อยเป็นแบบฟอร์นายลงมาล้วงลงมาป้ายให้ปีก
ใช่ อืม
คอยแลบ แค่นั้นแหละ
เป็นช่างทาสีอ่ะป้าย
เออ แลบอย่างเงี้ย
เออนั้นแลบลิ้นนะ ส่วนลิเวอร์พูลก็ ผู้รักษาประตูยังคงเป็นอลิซอนเบเกอร์นะครับ
อาริซอน
คู่เซนเตอร์ก็จะเป็นโคนาเต้จับคู่กับเวอร์จิลฟานได
อ่า
แล้วก็แบ็กจะเป็นอาโน แล้วก็ ผมคิดว่าโรเบอร์สัน แดนกลางก็ฟาบินโย เตียโก้คันทาร่า
อ่า
และอาจจะใช้พวก ฮาวิอิเลียด
อิเลียด
สามประสาน ก็คิดว่าน่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ แล้วก็โรเบโตฟิมิโน
บ๊อบบี้ อ่า
และอาจจะเหมือนที่ผมเคยบอกไว้ เขาฉีกดาวินไปเล่นซ้ายนะ
นูนเยส อ่า
ไอ้เหี้ยงงเลยให้
คือมันเอานูนเยสไปเล่นข้างเนี่ยไม่ใช่ว่านูนเยสมันเล่นข้างดีนะแต่ระบบมันมาเป็นแบบนี้
อ่า ใช่
<laughs> มันปูมันซ้อมมันเป็นแบบนี้
แต่แต่จุดจุดเด่นของนูนเยสเขาคือลูกกลางอากาศนะ
เออ
อาจจะเวลาได้เตะมุมอ่ะ มันอันตรายอยู่แล้ว
สลับกันเขาซ้อมมานานเป็นแบบนี้
มันหุบเข้าไป อืม
ฉะนั้นตัวดีอาร์เขาเจ็บ
อืม
เขาก็ต้อง
ดีอาร์โจต้าเจ็บ
เอาอันนี้มาเล่นแทนเพื่อให้มันระบบเดิม
ใช่ ใช่ ใช่
ที่ตัวเองเล่นดีสุด
โห แล้วเจเกนคอปตอนนี้กำลังปวดหัวเลยกับฟอร์ม
โอ้โห
คือหลังจากชนะแมนซิตี้มานะ
อันดับเก้า
ไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่โหลบวย แล้วก็ไปล่าสุดไปแพ้ลีดรองบวยอีก
มองว่าไงนัดนี้สกอร์ดีกว่า
ผมคิดว่าสเปอร์น่าจะบุกใส่แล้วก็ถ้าเด็ดขาดคมๆอย่างพวกเคนอย่างเงี้ย
ผมไม่คิดงั้นว่ะ
เกมใหญ่คุณ อ๋อ เขาคือโรบินฮูด
ไม่
เขาจะชนะทีมใหญ่มาแจก่แต้มทีมเล็ก
ใช ใช่
อ่าแล้วคุณอ่าผมให้คุณ
ยังเชื่อว่าบอลระบบของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมาก่อนก็คือว่าในเกมแชมเปี้ยนลีกล่าสุดเห็นเห็นอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลอ่ะ
เจอนาโปลีอืม
ยังเป็นระบบ เจอนาโปลีแล้วชนะได้คือแบบเฮ้ยมันเป็นบอลระบบอ่ะอย่างน้อยมัน ผู้เล่นขาดหายไปแต่ระบบยังอยู่ระบบการเล่นยังดีอยู่
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยบวกกับสเปอร์ก็ไม่ได้ดีมากนะ
อ่า
บวกกับซอนเจ็บแล้วแฮร์รี่เคนก็แบบ เฉยๆอ่ะเอางี้ดีกว่า
เกมใหญ่เคนมักจะเงียบ
สเปอร์ในยุคนี้ ยังไม่น่ากลัวตอนนี้นะนะตอนนี้
อืม อืม
ซอนเจ็บนี่คือความน่ากลัวลดลงมองว่าลิเวอร์พูลบุกมาชนะสเปอร์ได้เลย สองหนึ่ง
สองหนึ่งนะ โหคาบ้านสเปอร์เลยนะ
คาบ้าน
ส่วน
เชื่อในเชื่อในลิเวอร์พูลอยู่นะแต่ความอันตรายยังมี
อืมโอเค
pressing ยังดี
ผมมองต่างกับคุณแล้วกัน จะได้ดูมีการลุ้นกันหน่อย เพราะว่าด้วยความที่เล่นในบ้านสเปอร์ และสเปอร์อะถึงมันกระท่อนกระแท่นอ่ะมันเอาตัวรอดมาได้ตลอด เพราะว่าคอนเต้มันเคี่ยว
อืม
ก็คิดว่าเกมเนี้ยอาจจะออก ในรูปแบบของสเปอร์ไม่แพ้หรอก อาจจะเสมอหนึ่งหนึ่งหรือสองสอง
คอน
ผมให้เสมอ เดี๋ยวก็รู้
สถิติเนี่ยสเปอร์เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย ในสามนัดแล้วก็ห้านัดหลังสุดเนี่ย
อืม
เขาไม่ไม่เคยชนะลิเวอร์พูลเลยนะ ที่ไม่ชอบสเปอร์เลยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ยังไง
เซนเตอร์แบ็กโคตรช้า
อ่าแบ็คไม่ดี เจอ
และแม่งก็ไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กธรรมชาตินะเอริกไดเออร์
อืม
เปริซิต ก็ไม่ใช่แบ็กธรรมชาติและเสือกช้าอีกคือมันตัวแก่ๆที่เป็นกองหลังเกมรับอะของสเปอร์ทั้งนั้น